สวัสดีค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะกลับมาพบกันไปอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำปักแรกของเดือนมีนาคมขอดูไพ่พลังงานไพ่พลังงานนะคะไพ่พลังงานไพ่ energy ของชาวราศีตุลลัคนาตุล ไพ่พลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุล สิบเหรียญ เอาไปส่องใครเปล่าไม่ ลักษณะสิบเหรียญของคุณเนี่ย มันเป็นความรู้สึกสิบเหรียญเนี่ยนะ ถ้าเป็นไพ่ เอ่อไพ่ใบนี้เป็นไพ่สิบเหรียญมันเป็นความรู้สึกของความที่เป็นความรู้สึกของความมั่นคง คุณมีมั่นคุณมีความคิดอะไรบางอย่างที่มีความมั่นคงทางจิตใจมากหรือง่ายๆว่าตอนนี้คุณมีแนวคิดอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักที่ไม่เปลี่ยนแปลงยังอยู่ตรงนี้ยังมั่นคงอยู่ไม่ไม่มีแนวทางที่จะแบบ คิดไปในทางไหนคือง่ายๆคุณไม่หวั่นไหวง่ายๆนะคะหรือง่ายๆถ้าคุณอยู่ในภาวะของความสัมพันธ์ที่จะเป็นซ้อนไม่ซ้อนคู่เป็นคู่เจอปัญหาอะไรใดๆอยู่ตอนนี้คุณหนักแน่นมากกับการที่จะ จัดการกับปัญหาตรงนี้คุณหนักแน่นคุณมีความหนักแน่นกับมัน คุณมีความ มั่นคงหนักแน่นกับมันกับการที่จะแบบฉันคิดว่าฉันอยู่ในแบบนี้ ในแอเรียแบบนี้ในพื้นที่ของฉันที่ฉันสร้างเอาไว้แบบนี้มันมั่นคงที่สุดปัญหามันน้อยที่สุด นะคะอืม ทีนี้มาดูกันว่าคุณเจออะไรกันบ้างชาวราศีตุลลัคนาตุล หนึ่งไม้เท้า แต่อีกใจหนึ่งก็คือว่าช่วงนี้ชีวิตของคุณอะหัวใจคุณไปอยู่ที่เงิน ไม่โฟกัสแล้วเรื่องความรักอันนี้พลังงานอีกกรณีหนึ่งนะคะเพราะเราจะกล่าวถึงอย่างอื่นก็ไม่ได้เป็นเป็นไพ่ของธาตุดินและมีความเป็นเหรียญ ทั้งสิบอยู่นะคะอืม ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะสิ่งที่จะเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคือชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มาท่านคุณชาวราศีสิงห์ มีมีคนเก่าค่ะมีมีคนเก่า นะคะ คนในอดีตได้ย้อนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งมาทำความน่ารักมาเริ่มต้นกันใหม่ นะคะ เออ ความสัมพันธ์ในตอนนี้หรืออีกกรณีนึงอาจจะเป็นคนที่เราอยู่ด้วยนั่นแหละเราคุ้นเคยนั่นแหละแต่ความน่ารักของเขาได้กลับเข้ามาในช่วงนี้ นะคะอืม สิ่งที่เกิดขึ้นแต่คุณไม่ไว้วางใจหรอกให้หกไม้เท้าแต่ตัวคุณเองมีความสุขนะมีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลกับสถานการณ์โดยทั่วไปให้ดีนะตุล Page of Cup ด้วยนะคะสถานการณ์ที่คุณเจอคุณพอใจกับการที่ อยู่ใน สถานการณ์แบบนี้คือคุณรับกับมันได้แล้วนะคะคุณรับกับมันได้แล้วเนี่ยไพ่นะ ตรงกับ โหราศาสตร์เหมือนกันนะเพราะตอนนี้ดาวเจ้าเรือนปัตตานีของดาวของราศีตุลลัคนาตุล เป็นดาวอังคารโคจรอยู่ในภพปัตตานีไง อืมและเป็นเกษตรก็คือว่า ความรักดี มีความมั่นคง จากร้ายๆเขาก็จะดีขึ้นกับคุณ แต่อย่างที่บอกมันเป็นดวงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นดวงที่แบบทั่วไป มันอยู่ที่บุญกรรมของคุณด้วยว่าเขาจะดีกับคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะอ่า แต่ไพ่ออกมาในทางนี้ลักษณะดี แล้ว Strength ก็ออกมาอีกว่า ถึงแม้ว่ามันจะยากอะกับการที่จะแบบอาจจะมองไม่เห็นอนาคตในบางคู่ที่คบกัน แต่ในช่วงนี้เขาทำตัวที่ดีกับคุณ เข้าใจคุณ ตอบคำถามในสิ่งที่คุณอยากจะรู้ อืม แต่เข้าใจว่าภาวะในความรู้สึกคุณ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ยังเข้าถึงยากอยู่มาก กับการที่จะไปเข้าถึงเขา แต่ว่าช่วงนี้เขาดีถูกไหมล่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อ่า สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่คุณเจอ แต่คุณไม่มีความไว้ใจหรอกลึกๆ คุณก็ยัง เขาเรียกว่าอะไร ยัง save ตัวเองอยู่ save กันเพื่อความเสียใจเอาไว้ไง save เอาไว้เพื่อแบบไม่ถลำลึกมาก อ่า นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงนี้ให้ บางคนตั้งครรภ์หรือเปล่า The Empress อืม อันนี้คนมีคู่บางคนนะคะ ที่เป็นแฟนกันนะแป้งยินดีด้วย เพราะมีเกณฑ์ที่คุณน่ะจะตั้งครรภ์แล้วเด็กอะ ที่เกิดที่มาเกิดอะเป็นเด็กที่ดีด้วย เป็นเด็กที่แบบนำสิ่งดีๆมาให้นะคะ ถือถ้วยมานะคะ อ่ะ บางคนบางท่านพวกคุณมีความเข้าใจกันแล้ว มีความเข้าใจเกิดจากอะไรจากกับถ้าเป็นผู้หญิงคุณอาจจะมีเกณฑ์ท้องไง มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเข้าใจกัน เพราะว่ามีอีกดวงชะตาหนึ่งเข้ามา หาคุณนะคะ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไร ก็คือเอ่อ มีเด็กเข้ามาเป็นตัวนำโชคทำให้ความสัมพันธ์กลับมาประสานกันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ อ่ามันมีเกณฑ์ที่เป็นหมาแมวก็ได้นะ เป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ๆนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะอืม ขออภัยค่ะ เออ มันมีเกณฑ์ที่จะแบบมีรอยมีมีมีเด็กหรือมีใครมาประสานรอยร้าวของพวกคุณอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อที่เขาคิดยังไงกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ สี่ไม้เท้า โอ้ Queen of Swords อ่ะเข้าใจ บางทีเขาก็มองว่าคุณเข้าถึงยาก เขายังไม่เก็ตในอารมณ์ของคุณว่าคุณคิดยังไงกันแน่ แต่สิ่งที่เขาเป็นอยู่คือเขามีความสุข เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณในช่วงนี้ อยากอยู่ใกล้ๆคุณ อยากรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ เออ รู้สึกอบอุ่นในความที่แบบอยู่ใกล้ๆคุณ แต่ว่า High Priestess ราชินีพระจันทร์เห็นไหม มันเป็นภาวะที่เหมือนเขาก็รู้สึกว่า ก็ยังแอบกลัวๆในสภาวะของอารมณ์ของคุณอยู่นะ ว่าจะมาในรูปแบบไหน ยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อือฮึ แต่อีกกรณีนึงนะชาวราศีตุลลัคนาตุลถ้าคุณไปเป็นคนที่ไปทำเขาเนี่ย นะคะทุกอย่างเป็นการอาจสลับกันได้อย่างที่บอก ถ้าชาวสองโดนราศีตุลทำกระทำ มีเกณฑ์ที่เขาจะรู้สึกว่า มันมันมีสิทธิ์อะไรบางอย่างที่เขาควรจะได้รับแต่คุณไม่ได้ให้เขาอะ เขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับเขานะเขาเจ็บช้ำแล้วก็บอบช้ำนะคะอืม อ่ะแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ สิบดาบ The Devil บางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ โอเคค่ะจริงด้วยคุณมีเกณฑ์ที่จะ Hierophant บางท่านคุยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะอ่ะสองถ้วย นะ คุณมีเรื่องคุณจะมีเรื่องที่ต่างคนต่างมีภาระเหนื่อยมาก กับสิ่งที่เป็นภาระของคุณภาระของเขาแล้วทำให้คุณมีเรื่องทะเลาะกัน ของมีเรื่องของอารมณ์ที่ทะเลาะกันนะคะแต่ไพ่บอกว่าแป๊บเดียวแหละสถานการณ์ตรงนี้มันจะยุติได้ เดี๋ยวเขาก็จะคุณทั้งสองคนก็จะมีการรักษาความสัมพันธ์กันเอาไว้อยู่ นะคะอือฮึแต่แปดแปดดาบเนี่ย ปัญหาปัญหาที่พวกคุณจะเจอเนี่ยมันเป็นปัญหาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะเป็นปัญหาที่แก้ไงหาคำตอบยังไงมันก็ไม่ได้อยู่ดีไม่ลงตัวไม่ลงรอยสักทีช่วงนี้คุณอาจจะเป็นปัญหาทะเลาะกันเรื่องของอารมณ์ต้องให้ระวังเรื่องอารมณ์เรื่องความไม่เข้าใจกันภาวะ จากความหงุดหงิดของสังคมแวดล้อมรอบข้าง นะคะแต่ไพ่บอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไป ไพ่ไฮโลแฟนต์น่ะ ธรรมะ เนี่ยธรรมะ ไม่งั้นก็ได้ไปทำบุญร่วมกันหรือว่า จะระลึกถึง ถึงเหตุและผลของความสัมพันธ์นี้ได้ทั้งคู่เลยทั้งคุณและเขาเลย และสุดท้ายความสัมพันธ์นี้จะจบลงด้วยการที่จะกลับมาเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสองถ้วย อืม มันจะมีเรื่องของธรรมะไสยศาสตร์อะไรบางอย่างนี่แหละแต่ไพ่ไฮโลแฟนแป้งขอตีเป็นเรื่องของสัจธรรมได้ไหมใช้คำนี้ดีกว่าเป็นกลางสุดมันจะมีสัจธรรมอะไรบางอย่างค่ะ เกิดจากปัญหาที่พวกคุณ รุนแรงต่อกันนี่แหละเถียงทะเลาะกันอะแล้วมันจะมี topic ของปัญหา ตรงนี้ ทำให้เกิดปัญญาทำให้พวกคุณเกิดปัญญาเกิดสัจธรรมแล้วก็กลับมาเข้าใจกันได้อีกครั้งหนึ่ง นะคะโอเคประมาณนี้ทีนี้มาดูกันเรื่องการงานของชาวราศีตุล ลัคนาตุลนะคะการงานของชาวราศีตุลจ้ะ การงานของชาวราศีตุลลัคนาตุล อุ้ย The Tower Judgment อ่า ขอแอบดู Tower อีกใบได้ไหม โอเคค่ะ ตุลให้ระวังงานใดก็ตามที่คุณทำแบบส่งๆ ไม่รับผิดชอบ มีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหากระทันหันเกิดขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ผิดใจกับผู้ใหญ่ในที่ทำงาน มีเกณฑ์ผิดใจกับหัวหน้าผู้บังคับบัญชา มีเกณฑ์ผิดใจกับคนที่ ลูกคงลูกค้าหรือใครก็ตามที่อายุมากกว่านะคะ ฉะนั้นไพ่เตือนเรื่องการที่ คุณจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องงานในสัปดาห์ในปักนี้นะคะ งานอะไรที่คุณทำไปแบบไม่มีแบบแผนไม่ได้เลย นะคะ เตือนไว้ล่วงหน้าเลยนะของสัปดาห์นี้นะตุลนะ แป้งว่าคิดเรื่องปากท้องก่อนไหม <laughs> นี่นะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้ามีนาเนี่ย ระวังเอาไว้เลย ทำอะไรต้องรอบคอบสุดๆในเรื่องของการงานนะคะ เรื่องนี้สำคัญนะ การงานต้องรอบคอบไปเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะแบบผิดใจอะไรเงี้ย แล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมอ่ะ อืม เนี่ย เอ้ย มันมีแนวโน้มว่าตุลใครก็ตามที่ไปทำอะไรผิดพลาดเอาไว้อะ สิ่งเหล่านั้นจะกลับมาหาคุณนะ ให้ระวังนะคะ อืม แต่ถามว่ามันจะผ่านไปได้ไหม มันก็มีแนวโน้มที่จะผ่านได้ ผ่านได้แต่คุณอาจจะต้องแลกมากับการแบบว่า โดนว่านะคะ อ่า ปัญหาหลายอย่างที่เข้ามา ถ้าคุณมีปัญหาเกิดขึ้นกระทันหันนะ อันนี้เจ้าของธุรกิจหรืออะไรต่างๆนะ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะสามารถวิ่งเต้นหาผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ได้ นะคะ เออ วิ่งเต้นหาเพื่อนฝูงใช้คำนี้แล้วกัน เพราะว่าอันนี้มันเป็น มันเป็นเรื่องของการขัดแย้ง คุณอาจจะมีภาวะอารมณ์ในเรื่องของการงานที่มันแบบตึงเครียดมากๆในสัปดาห์ในปักเนี้ยนะคะ ไงต้องดูให้ดีๆนะ อืม อ่า ไพ่เดอะซัน ผ่านไปได้แหละ ถึงเหนื่อยแค่ไหนผ่านไปได้ อุปสรรคครั้งนี้จะเป็นตัวที่พิสูจน์คุณด้วยนะคะ เป็นบทเรียนที่ทำให้คุณดีขึ้นใจเย็นขึ้น แล้วก็พิสูจน์ผลงานให้กับคุณในท้ายที่สุดด้วย นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ที่ การเงินของชาวราศีตุลและลัคนาตุลเนี่ย การเงิน Hangman แล้วก็ Queen of Cups อือฮึ คุณยังสามารถจะหาเงินได้จากทักษะฝีมือของคุณ ได้อยู่ เงินจะเข้า มีเงินตลอดนะคะ มีเงินตลอด อือฮึ ส่วนไพ่ Hangman เนี่ย ไปรับปากอะไรใครเขาไว้ ต้องทำนะ มีเกณฑ์ที่จะเผลอไปรับปากอะไรกับใครไว้ แล้วทำไม่ได้ในเรื่องการเงิน แล้วคุณจะต้องไปตามรับผิดชอบทีหลังนะคะ ต้องระวังด้วยนะ อือฮึ ช่วงนี้ถ้าจะ ถ้าเกิดในบางท่านบางคนนะชาวราศีตุลลัคนาตุลถ้าคุณจะ ลงทุนอะไรเพิ่มเติมอะ แป้งมองว่ามันยังไม่ไม่สมควรนะคะเพราะมีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดได้ นะคะไพ่แห่งแมนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดเรื่องการลงทุนอะไรบางอย่างได้ อืม เพราะว่า เนี่ยทั้งงานทั้งเงินของคุณคุณจะใช้อารมณ์ในการตัดสินเลยอะไม่ยอมใช้เหตุผลดูให้ดี ค่อยๆคิดใจเย็นๆนะจ๊ะอืม อ่ะ ขอต่อกันที่เอ่อ คนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ว้าว อ่าคนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีคนที่เป็นคนที่คุณแอบหวังเอาไว้ในใจใครแอบชอบใครเล็งไว้เลย มีเกณฑ์ที่เขาจะมาทำจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างเขาจะไม่ให้ความสนใจอะไรกับคุณบางอย่าง นะคะ หรือสิ่งที่คุณคิดเอาไว้แบบอยากให้คนนี้ชวนไปกินข้าวจังเลยอยากได้ลองคุยกับคนนี้จังเลยจะมีโอกาสไหมมันจะมีโอกาสดีๆค่ะถ้าตุลในสัปดาห์ตุล คนโสดในช่วงนี้ใครแอบชอบคุณแอบชอบใครอยู่มีเกณฑ์ที่เขาคนนั้นจะหันมาสนใจคุณ นะคะโอเคทีนี้มาดูกันต่อที่สถานะไม่ชัดเจนจ้ะ อืม ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันยัง มันยังเป็นแค่เด็กถือไม้เท้าอยู่เลยต่อให้คุณโหยตุลบางท่านบางคนคุณคุยนานมากยิ่งกว่าแฟนอีกเป็นปีเหรอ มีนะเนี่ยบางท่านบางคนคุณคุยกันนานมากแต่ยังไม่ได้ status อืม ขอดูเพิ่ม มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีแต่ไพ่เด็กอะ มีแต่ไพ่เด็กทั้งนั้นเลยอะเด็กถือเหรียญเด็กถือไม้เท้า แล้วก็ Queen of Wands ไพ่แนะนำเรื่องการชั่งใจแล้วกันนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นคบคบกันอย่างเงี้ยความสัมพันธ์จะเป็นทิศทางที่จะไปกันได้เรื่อยๆอยู่อ่านะคะแต่ถ้าใครไพ่อยากจะบอกถึงปัญหาของของบางคนในกรณีที่คบกันมานานแล้วแล้วเป็นแบบอันนี้เออเป็นแบบยังไงอะ นานเป็นปีแต่ก็ยังไม่ได้ status อะไพ่บอกว่าให้คุณลองชั่งน้ำหนักดู นะคะลองชั่งน้ำหนักดูว่ามัน มันเนิ่นนานแล้วหรือยัง กับความสัมพันธ์นี้ นะคะเพราะมันมีเกณฑ์ที่ชาวราศีตุลลัคนาตุล คนสถานะไม่ชัดเจนคุณมีคนจะมีใครเข้ามา จะมีใครเข้ามาอีกคนนึงเป็นทางเลือกให้กับคุณคุณจะอยู่ในสถานะที่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายเลือกแล้วไม่ใช่เขาเป็นฝ่ายเลือกคุณแล้ว นะคะ อ่า ชั่งน้ำหนักดูเอาแล้วกัน นะคะก็เป็นว่า ทุกอย่างคำตัดสินทุกอย่างคุณต้องเป็นคนพิพากษามันเองนะโอเคทีนี้มาดูกันต่อนะคะที่ คนมีคู่ โอ้ เซนซิทีฟมากเลยจ้ะ คนมีคู่นะคะ เซนซิทีฟมากอ่ะมาดูกันต่อคนมีคู่ งอนกันบ้างนะคะ เคืองเคืองกันบ้าง โกรธกันบ้าง แต่สุดท้ายพวกคุณรักกัน มีความรักอยู่ตรงนั้น มันมีความรักอยู่ตรงนั้น โอเค คนมีคู่ค่ะ มันมีเกณฑ์ที่ ใช่ บางคนบางท่านมีปัญหาเรื่องรักซ้อนนะ The Lover ด้วย Knight of Swords ด้วย มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ อืม คนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณอยู่ คุณยังอยู่ในโหมด ของการมี อันนี้ในบางคนบางท่านนะ อันนี้ขอสถานการณ์ทั่วไปก่อนสำหรับคนที่เป็นคนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุล คุณยังมีความรักที่ดีต่อกัน อาจจะมีงอนง้อนทะเลาะอะไรกันบ้าง แต่ว่ามันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี แต่มีอีกเคสหนึ่งหนักอยู่เหมือนกัน ชาวราศีตุลลัคนาตุลคนมีคู่ มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์แทรกกลางใช่ไหม แล้วคุณอดทนพยายามกับมันเพื่อแก้ไขปัญหาอยู่นะคะ อืมไพ่จะแนะนำอะไรอ่ะ บางท่านคุยชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน สามถ้วยเหรอ แล้วอะไรอีก โอเค มันยังมีสิ่งดีๆให้เหลือมองอยู่นะ ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือทรงสถานการณ์ไปก่อน มองสิ่งที่ดี หันหลังกลับมามองสิ่งที่ดีบ้างค่ะ นะ ใช้ชีวิตแบบ เอาตรงๆก็คือเหมือนหลอกตัวเองให้มีความสุขเพื่อเพื่อให้ตัวเองได้ไปต่อนั่นแหละนะคะ เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่มันแก้มันก็ยังแก้ไม่ได้นะ อ่า นี้ในกรณีของคนที่มีที่เป็นภาวะของรักซ้อนนะคะ อ่า ไม่ว่าจะซ้อนทางใดก็แล้วแต่นะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่าง มีลิงก์ให้กด กดที่ลิงก์ได้เลย หรือแอดไลน์มานะคะ ก็ at intellectual underscore เก้าเก้านะจ๊ะ โอเค ทุกคนโชคดีนะ สวัสดีค่ะ